สวัสดีครับ ผมช่างดุ๊กนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทรงมัลเล็ตนะครับ หรือเปิดข้างรากไสนะครับ ตัดง่ายๆสไตล์ช่างดุ๊กนะครับ ขึ้นเบอร์3นะครับ ผมลูกค้าค่อนข้างจะออกเส้นเล็กแล้วก็บางนะครับ ผมจะใช้เป็นเบอร์3นะครับ ขึ้นทรง การแบ่งผมมัลเล็ตก็จะแบ่งอยู่ประมาณแค่ครึ่ง ครึ่งหัวนะครับ ใช้หูวัดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแบ่งรอบหัวเลยนะครับ ตัดง่ายๆครับ3นาที ดูจบ3นาทีตัดเป็นเลยนะครับทรงนี้ครับง่ายมากครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เบอร์3เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ตัดตามคลิปเลยนะครับ ดูตามคลิปเลย ผมจะใช้เป็นเบอร์3เบอร์เดียวนะครับ จบงาน ต่อไปครับมากันขอบกัน ตัวด้านหลังผมจะทำเป็นซอยสไลด์ลงนะครับ เป็น ทุยรากไทรนะครับ เพราะผมลูกค้าค่อนข้างจะสั้นหน่อยนะครับข้างหลัง เลยจะทำเป็น ซอยสไลด์ทุยรากไทรนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัดง่ายมากครับทรงนี้ครับ ต่อไปครับ ปล่อยผมด้านบนนะครับ ฉีดน้ำแล้วก็ใช้หวีกดครับ บังคับตกนะครับ ว่าจะเอาตกอยู่ประมาณไหนครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ถามลูกค้าดูนะครับ ข้างหน้าลูกค้าเอาประมาณคิ้ว ข้างๆครับ จะตกประมาณนี้นะครับ ลูกค้าขอ จะตกสูงกว่านี้ก็ได้ ตกต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ ลองคุยกับลูกค้าดูนะครับ ด้านบนครับเอาออกนิดเดียว ตัวด้านหลังครับ แบ่งเป็น2ชั้นนะครับ ผมสไลด์ลงให้หัวมันดูทุย เป็น ทุยรากไทรนะครับ ตัวนี้ เพราะผมลูกค้าค่อนข้างจะสั้นนะครับ น่าจะตัด two block undercut มานะครับ น่าทำตามคลิปเลยนะครับ ตรงนี้หนาครับ สับนิดนึง นะครับ ง่ายมากครับ ดูจบตัดเป็นแน่นอนครับ ตามคลิปเลยนะครับ เป่าเช็คผมนะครับ เพราะตอนเปียกกับตอนแห้งมันจะไม่เหมือนกันนะครับ น่าจะโอเคแล้วครับ โอเค ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ